สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน นานๆนะครับผมจะมาเจอกันอีกครับผม อันนี้เป็น แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับผมของคูโบต้าครับ เฮ้ย แล้ว ตัวนี้เป็น ที เอ็กซ์ ศูนย์สามสาม นะครับผม ของคูโบต้านะครับผม มาดูครับผม ตัว อ่า มาดูการเอารถแมคโครลงนะครับผม เดินเครื่องแล้วครับโอ้โห ครับนี่ครับ ลงแล้ว โอ้โห ตอนนี้เอา ใบแท็กลงก่อนนะครับผม นานๆจะได้เจอทีครับแบบนี้ครับโอ้โห ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อืด โอ้โห อืม เอาครับเอาครับ อ๋อใช้ รถในการเคลื่อนนะครับผม ลงแล้ว ลงแล้ว ลงแล้วลงแล้วลงแล้วโอ้โห สุดยอดครับ อันนี้ปีกครับผมเห็นไหมครับบุ้งกีใส่ปีกนะครับผม ฮะ โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม